เราก็เงียบไปครับเดี๋ยวมาครับหนึ่งต่อห้าเลยนี้เปิดมาแปดนาทีก็โดนไปแล้วห้าคิควเวนนี่ดึงเงินไว้อยู่กับหน้าโดวของฝั่งไอวินเรนเจอร์แล้วนี้ครับวูบไปแล้วเจอทอดทีครับทางนั้นเอสหาย แชมป์ลป่าปบริบองนั้นโทฟัวยกทิ้งไปก่อนฮะด้านนี้ก็เปิดมามูสปีดไวคว้นจัดก,การสเนคิงครับลุนเฮตมาจิ้มย้ำต่อเ้นมาเรียนเบาเปล่าเน้นๆตีไมเข้าเลยต้องรอสกิลหนึ่งก็รลีฟักชั่นเด้งมาแชมป์ก็็อครับล็อกไวที่นั่นฝั่งสก,ตตสกิตเตอร์สกิตเตอร์ถอ,อ,อยครับตรงนี้ดึงไว้ครับผมสองต่อเจ็ดครับ แลกกันแบบเมามันฮะสองตัวแบ่งกันคนละหมัด,ดเด็ดจริงครับดูชี้เข้ามาครับทาง,งด้านฝั่งคริสยิงจิ้มไปใส่เซเลริเรียบร้อยย้ำต่อคริสแล้วก็ยกมาเฟดโบทำอีกหนึ่งทีครับยังไม่เว้ยโครับไม่มีทางหน้าโดของฝั่งทำแล้วโดนดักหน้ามาพิซซ่าไ่เหลือฝ่ายซอมแลกกันแบบมันฮะทางด้านนี้ก็ับสามแปดครับกาเดียเตอร์เขาฟอลคอนไฮแอนเตอร์ แรนเตอร์นี่ฟาร์มยาวๆแล้วครับใชว่าฟาร์มยาวๆแล้วโอ้แล้วก็โซคิวหรือเปล่าเดลโยบทั้งนั้นฝั่งซนิคิงครับกดฮิวสวนไปครับเอนชันโดยเดลถอยไม่ได้แล้วลาเวทเดียวมาดับฝันก็ไม่ให้กลับนะเอาวาานเปิดมาทอสย้ำต่อเดลโยเรียบร้อยฮะเงินยังไม่ขาดมากครับฟอคอนจากก็จอดผูกมาครับ เวิมาคล็อกดาวน์ไว้ัเสน่หิงรียบรอยแล้วก็เป็นเรื่องัวของฝั่งควีนจิมเทดไปคับลงต่อใส่ด้านฝั่งเอ็ดครับดักมาชูโกชิลดเกาะกันไปไล่ครับ ทางด้านรูบิกมายกครับโทฟูทางด้านเอ็ดโดนทอสทับอยู่ดีครับแคนแลนดิ้งมันแรงจริงครับแล้วโทฟูจะรอดหรือเปล่าฮะหมุนวนกันไปเรงนี้โดนอวอล์นซ์แล้วก็แอเคิลสแมนแล้วไตยหน้าครับผมทางด้านนี้ครับก๊อปปี้ทอสดมาก็อู้เกือบบูบเหมือนกันทางด้านคริสนี่คือเลือดไปเลยครับด้วยไทมแลบกัส่วนเอทีเอฟก็มีฮิวไว้แล้วด้วยฮะเมคานิซึมแล้วทำการตีทวอตรง

Especially with the Chen army you had up. This was a double troll summoner that didn't get lanes in. zie จอทอฟุอ e กไปฮะชิคุชิก็มาทอดมาทับเลยครับมาลีจากการนั่นโดของฝาเซนเลเล่ตรงนี้ครับชิคุชิออกไปครับโทฟแล้วก็ฆ่าตัวตายขีป่าชิคุชิในนั้ก็โดดโอปลอมเสียลูบิกแล้วก็เชนไปครับทางด้านฝั่งกลาเดีเอรต สอนกันอยูอย่ด้านล่างคอนโทรลแมปครับทางด้านของฝั่งไกด์เตอร์ก็พยายามจะตั้งรับเงินยังอยู่ที่ 5k เป็น 5k ที่ไว้ใจไม่ได้เหมือนกัน

เอาร้านเปิดมาเอาวินโดน์นะครับแบบนี้แล้วแถมทอเมเบนเตอร์ด้วยสิโอ้โอและนี่คือมีคููด้วยราเวทเ,เดี๋ยวคููดาวจะหมุนกลับบ้าน่าอีกร้อยวินาทีครับ แพ็กก็ลงล่างครับเจอครับคิดโวยจะสวอปใส่ครับที่ด้านเซเลลีพยายามจะดึงเวลาครับเจอไล่จี้รัวๆจากด้านฝั่งฟอล์คอนท์ไม่หยุดยั้งเลยครับเขาเรียกว่ากัดไม่ปล่อยครับแล้วก็อีมพีแดนคุยเองครับซัดลงมาเอาล้านสรุปลงไว้มาลีจัดการด้านฝั่งเซเลลีครับเรียบร้อยครับเอาล้านครับผมเปิดแม่ฮะเถิดดาเดลโยชักกระชอนผูกสองครับ พีซอเาล,ลิกเปิดมาย้ำีกทีครับทางฝั่งเออรซ่าเดินเข้าตบใส่ส,สลิเซลิิไม่รอดฮะดาโดของฝั่งเดลลโยพยายามจะถอยหรือเปล่าครับบท่านั้นวินรันบีคบีวิ่งตัวปลิวครับออกไปไทนี่ครับทอดดึงกลับมาไมมอวารานเปิดมาระเซนนฝั่งเอ็นเอ็นไม่รอดครับ <c oughs> นี่นะอันเดอร์หลอดก็ยืนลำบากคลาดกันไปนิดเดียวฮะมาเลยดโด,ดเช็ค ใส ais, ่สปอร์ตแค่เสมอเดินไม่ออกครับตรงนั้นเดินละโยแล้วก็ BKB ใช้ไปครูดาวอยู cool ่ฮะไม่น่ารอดครับไดรัลชิยว ใส่สมอไปแบบนี้แล้วทอดมาวูบครับเอาล้านมาบทต่อควิ้นตายเลยฮะใส่สมอเมื่อไหร่ครับเทเสมอ20ต่อรับเงินนาอยู่ 15K ครัเปฟอร์ฮอนชูกิชิเขมาเอาล้านเปิดไปบทใส่ดันดาลโยไม่รอดฮะโดนวีเวอร์ไล่โดนไทนี่ดักต่ออีกหนึ่งดานครับ4ต่อ21เอจิสอยู่ที่ด้างดน้าตัวของฟังสคิปเตอร์ครับผม ชีต์ระถือกันไปครับทางด้านโของสเนกิงก็จิ้มไปใส่คุณครับต่อหน้าต่อตายเรียบร้อยกับควินมาหาดันสูงแล้วมาหาวาับต่อหน้ากันอย่างนี้ไม่รอดครับผมดีครับสวัสดีครับทุกคนโฟกัสไฟเร์ครับแล้วก็จับยกมานี้เรียบร้อยครับเซนฟอนคริตเดลิโยจัดการคริส ดาดีก็เซเลลีครับต้องถอยก่อนพีซ้อนมาลิกลงมาครับแล้วทถอดมาต่อเปิดเอาบอลันไปครับจะตายครับผมทางฝั่งเอสโดนดิบิดดนคุยครับคุยยังไม่หยุดครับผมขี่ป่าว่าน,นั้นฝั่งเชนสตอมนี่ยหยุดกันไว้ที่แท่นนี้ครับแต่ก็ไม่สามารถเซฟกันนั่นเอสไปได้เอสไม่มีบายครับผมเอสไม่มีบายแล้วชังก์ก็ชนมาผูกไม่ติดใคร แล้วก็ทวาออออดีดกับลังผ่านมาลาเว,เวทเหยียบทามม่งกันไปกันไดล้เรียบร้อยกรทืบยับเลยฮะกระทืบทกันเลยทีเดียวส่วนรูปิกก็ก๊อปปี้านโดของฝั่งเนี้สมอไปครับทวดมาอีกแล้วดานนี้ก็เปิดมาครับยังไงดีแอบพิฟไฟดาเมจอย่างนั้นเหรอไม่น่ารอดครับอุตสาหเก็บมาเพื่อต้องการใช้อโบควินแตกพ่าไปครับ ไม่มีบายแบ็กด้วยครับควุนดาโด ETF กเอทีเอฟก็พยายามจะถอยทอสช่วยมากับผมมาลีนแม่หต่อันดีกันจริงครับคอมโบของนั้นฝั่งทีฟร์ค่นนะก็ยังไม่ทำอะไรมากมายครับกลาเดเตอร์ค่อยๆดีเฟนต์ไปครับเพราะว่าให้มันต่างฮะเลเวลมันต่างและลูบิกก็ปี้ทอสกำลังมา จกกันช็อตดึงกันไว้ไม่สนใจกับผมโถมยับลงต่อสตรีคิงรั่วรับแรกกันัดโถฟูไปฮะไล่ตามมาที่นันฝั่งเซ์รีครับโดนกิปฟเนี่ยล็อกดาวน,น์นาด้นเออร์ซสกิเตอร์ผมตบยับตบคาบ,บอเลยครับตบคาบ,บอไปแล้วก็ถอยกันไปครับกดบีคคบี KB ก็แล้วลันหมดครับหลุดออกจากระยะครับตึกทาวเวอร์ครับไปก่อนหรือเปล่าส่วนที่นี่เขาบันัวครับเจนเน็ตบาลีรับเทรดออกไปครับผมแล้วก็ให้แล่ตัวของฝั่งสกิเตอร์เข้า ETF เป็นการโบกแล่ตัวของอันเดอร์ลอร์ดครับเรียบร้อยครับแล้วก็กลับมาตบเลนเอชันเทรดเอชันเทรดจะรอดหรือเปล่ากับสกิเตอร์เกือบมูบครับเดินข้าอนี้ควินก็มาจิ้มกับผเสียนั่นเอจิซ้อมอยู่ก็ซอไปสามเหล่านั่นเนอร์ซ่าแล้วจิ้มย้ำต่อเซลวีเวอร์วีเวอร์ดึงไซโคลนดึงเยอะต่อยูกุชิีออกไปได้ครับผมจังหวะนี้ เอาตัวเนี่ยไปยืนเลนกับทางด้าน,น,นโดของวิลเลนเจอร์วิลเลนเจอร์ทำอะไรไม่ได้รทอรเปิดมาครับอกแล้วก็หายไปเลยตอนนัน้นเซเรลียังไม่ทันได้ลงมาแล้วก็ตายกางอากาศไปแล้วครใส่สปอร์เห้เสมอเปิดมาครับทางด้านนี้ยังไงต่อทีเอหียบร้อยว่าฝั่งทางด้านโดของควิ้นไปแล้วครับต่อด้วยที่เอสไปขาบออีสปอร์ต e กรับอลเดลริโยก็หน้าบอรคร โอ like like i mean so, right ้ซ e ื้อเกิดน้าควินด้วยความเดือดดาลแต่เพื่อนก็ไปหมดแล้ว GG คอดีกว่ารับเป็นทัหน้าตัวของฝั่งทีมนี่ยฟอลคอนชนะไปในเกมแรกครับสวยรูสวยงามครับกำลังคู่ระหว่างนั้นฝั่งกาลิเตอร์กับตัวของฟอลคอนคร It doesn't seem particularly good. Like, good. You go. no, you if you are one running, so that's always an issue. They're going to well, counter. And just, just want to get crash landed into the lower bracket. You know, it's only fitting. <laughs> and uh, that, that's the way you want to do it. That's the way you want to do it. I, I feel like this is tempting fate too much. Like, at a certain point, is. แล้วก็ไวสเว e ครับขีมา16ตัวด้วยเช่นกันฮะควินสตาร์หนึ่งวิอีกแล้วโอ้ลัดโยหนึ่งวิทั้งวันไม่แฉลบออกสองวิซะหน่อย ล็อกเกตบอลล่ารครับพยายามทานกันไว้แต่เอสเดินใส่แล้วไม่สนใจครับแล้วโทฟูครับไล่จิมยย้มฮะตีย้ำต่อเซนส์สกิเตอร์ครับแล้วก็ล็อกเกตบอลล่าพยายามถอยถอ,อยไม่ได้สกิเตอร์ผมมาเจอลวกเซน็จต้นไม้ครับเรียบร้อยเลยดีสิบเลนดึงครับถอดมาจนวัน,นี้คุยเนื้อเกือบจะวูบครับบูชแบกคว่อมมาสอง ลิซเซนส์เพาลเปิดไปทังด้านฝั่งควินครับเกาะทองก็เริ่จะแตกและเข้าเลือดแล้วตอนนี้ดานุของมาลินตามต่อแต่มาน้ำไม่พอครับคูดาวด้วยโทฟูครับเข้ามาจี้ต่อหยิบไม้มาฟาดแล้วกันฮะเอาดามเมอรสบายบูชแวร์ครอบมาสอครับโทฟูดานุของฝั่งควินก็มีอัลซอกเซปะซ้อนแล้วลิซเซนส์เพาลครับแตกไปเลยอหนึ่งครับทางด้านโนของซูนิคิงถือว่าดึงได้สวยครับทั้งโทฟูแล้วก็ควิน เรียบร้อยกันไปเซเทอร์ไมสยสเตลเลอร์ตรงนี้ล็อกเก็ตบอลลดมาครับคุมไม่อยู่เจอสองหนึ่งครับมีไซายล็อกดาวน์ไว้ที่น่านฟังเองครับไอคอนช็อตมาต่อวาร์ปซ้อนไปครับทางด้านโดของฝั่งเซนคคิงแล้วก็คริตครับ พยายามจะหนีมีสติ๊กปั๊มอยู่เยอะพอสมควนทันทีครับเดี๋ยวไปโลอัลเดอร์บาเรลแล้วก็วิ่งผิวๆมาครับเดินหลบย้ำเราต่อทบฟูยิงดีเข้าไปแสนนันโดของฟังกิตแอซเซสป,ปาดสองบานนี้ละลายคู่ไปคลิตแล้วก็สเนคคิงห้าศูนย์ครับกราเดเตอร์เอาบ้าครับเจ้าแห่งเกมเร็ว บีบกลับไปฮะสตันติดครับในหนึ่งถอยกลับมามีล็อกเก็รบาราครับเข้ามาไถ่เตมเวลาแล้วมิสไซครับเรียกคีปมาหานดาเมจแล้วก็จะฆ่าตัวตายคีปป่าไม่ได้ครับแด่แลโยโดดโอบล้อมมาก็เชนครับบุกคืนบ้ากรบฟอลคอนปรับทับมาใหม่ไมค์คู่ยังไปล็อกเการาครัก็ฟื้นเงินให้สกีเตอร์ครับขึ้นบ้าเป็นตอนนี้ครับ5ต่อ2่วานจอเขียววันนี้จอเทาพุ่งนี้จอแดง เปิดมาบทต่อครับควินขอดาวเปิดมาถอยยาวๆขอดาวลงหัวไม่ติดสักทีฮะทอนมาแบบนีบ้วูบเลยฮะ้ทอนแรงจัด แคทแลนดิ้งครับยังหวังพึ่งได้ก็ท่านชายนี่ถ้ามันขึ้นเวลเจ็ดนะสกิลสองเต็มเนี่ยมันเหมือนลีน่ามาเดินฉีดเรื่อยๆฮะโยนไปทับนะเป้าหมายคือโยนอะไรก็ได้ไปทับตรงนั้นแรงจัดเลยแคทแลนดิ้งครับแล้วก็ด้านฝั่งควิสเนี่ยจับตายด้นคริตมาได้ ตีแล้วตับไปสตันเปิด,ปดยันต่อฮะทางด้านฝั่งดดลโโยจากการเซียคิงครับทำมาย,ยึกยักยึกยักจะราเวทครับ <c oughs> เอาลันทอดเปิดมาแล้วก็ลากนดีครับราเวทเหยียบไปจนได้อสสรรบอลแอซโซเซก็เปิดสองทีดิสเบเลตหลบเล่มิไซล์ไปต่อเล่นมาลีครับโดนพี่อย่างหนักแต่ว่ามีนัสคิตเตอร์ครับ เปิดมาตัวหอกรถเกตบอลานแล้วก็ทอดมาทีมู่ไปเลยครับเช่นเอ็นครับซัมบอนฮะับายมอลสปีดครับผมภายมอลไม่สปีดโอ้ my แมกดาดีก็ถอยกับาหรือเปล่าครับโทโฟทางด้านโทโฟโดนโอบล้อมมาสี่บูชแวกมาก,ก่อนตายไม่รอดครับโทโฟไล่ต่อที่เซลลิริอุ้ยสฐฐาดหินมาเหมือนจะไม่โดนครับเมื่อกี้เกือบไปแล้วครับ ล็อกมาฮะชาร์วชูเตอร์ปักลงต่อด้านตัวของฟังนะครับเดือดเอ็ดจ์การ์ดส์คิดเตอร์เรียบร้อยแล้ว<ล>ดึงมาใส่สตรีคิงครับ ทุบยับเลยครับครยติคอรลรอรวบต่อยทีครับไม่ตายชาวชูเตอร์ปักไปแล้วทุบอีกหนึ่งทีครับเรียบร้อยสิงคิงเก้าต่อห้าครับควินก็พยายามฟาร์มเอาแมนต้าก่อนฮะพลังแห่งยูนิเวอร์ซอลก็ต้องออกของสเตตประมาณนี้แหละวอดบนหัวมองเห็นทางด้านฝักวอลสุดก็ควินโดนขึงมาแช็คกันช็อตเต็มเวลาแล้วเรียบร้อยครับ ก็ยังตามจับทั้งนั้นฝั่งใจโรคอปเตอร์ไม่ได้แต่ใจโรคอปเตอร์ครับจะโคมกลับมาตรงที่ก็แก,งก๊งหรือเปล่าแต่สแกนเจออีกแล้วครับฟอลคอนและที่เหลือก็วาร์ปซ้อนมา บุชแบ็กครับผมจับรวบตึงมาใส่ยวันนี้สตันสองวีไปด้าโนของสกิเตอร์เรียบร้อยเหมือนกันครับเจอสาเจอนั่นออกขินเองรวบตีใส่นั่นฝั่งเคยเคยเกับกดวินรันวิ่งหอยไปก่อนหันมาตีนั่นฝั่งมาลีตีดึงเลือดขีดขีดดูดเลือดด้านนี้เอทเข้ามากาสลงต่ออีกรอบครับกดฮิวกันไปตีคีแบบมันมันครับต่ลันโยต่ลันโยครับรวบมาใส่ต่อแต่ชักก็จอดผูและโยไว ดาน,นีอัมเล็ตท็อกโกทอกกอัมเล็ตก็แต่ไม่ไหวครับดามเมจนมันตอดมารัว่าเลยเกินไม่รอดฮะได้ลชีโอแล้วตรงนี้มาต่อที่นั่นฝั่งโทฟูวานั่นเอกคนอนช็อตไวเอาล้านเปิดมาทอดลงย้ำอีกหนึ่งทีด้านตัวของฝั่งโทฟูครับจะรอดหรือไม่มาลีนก็ไปต่อครับอีกหนึ่งส้มกระบอกโดนป่าเจะเดนคุยนั่นเองแล้วราเวนเดีย่ยวมันเต็มๆครับเอทีเอฟจัดการโทฟูไปก่อน แล้วนี่จีเข้ามายังไงดีควินโดนสโลเนืดอยู่แล้วก็ดิสเพลตโผลมาจะช่วยทางด้านตัวของฝั่งนี้ให้ได้ครับดึงทางด้านฝั่งสมอนครับรวบกับมาก่อนแล้วก็พยายามจะแพ็กเกมด้านตัวของเอ็ดครับมาบอดี้บอกไว้ไม่มีทางด้านตัวของฝั่งดาวเมดครับ,บอรอเคลวไนเกิดอย่างเดียวแล้วมีไพ่บอลสปิดอยู่ครับเอ็ดฝั่งควินครับโดนหนักเลอเกินครับมีปั๊มฮิวให้มีปั๊มฮิวให้เล่นต่อจังหวะสองทางด้านเอทีเอฟครับไม่มีลาเวนแล้วก็ต้องถอยเหมือนกันฮะ ซึ่งถ้าไทยเนี่ยฟาร์มจนถึงมีบิงแล้วก็ชาดเนี่ยไม่จำเป็นต้องรออันติก็ได้แค่สมอไปเกี่ยวมาก็เอาแล้วแล้ววอดมาตามทามมิ่งกรับผมทำไงดีเช็คกันซะหน่อยครับเช็คเมทเรียบร้อยครับดาราชียน่าจะเอาทอมเมนเตอร์นาทีที่20ต่อด้วยฮะเดินเกมมาเป้งจริงครับทั่านฟอลคอนทอมเปนเตอร์ครับแล้วก็ยี่นาทีครับโฟรอต่อได้เอาลูเลเวลครับ รอครับแอร์โซเซ่ปาและอีเทอร์เดืงครับรวบตึงมา3วินาทีไม่ล่อสเนคิงยืนฟาร์มอยู่โทฟูก็มาทำบอาต้องสามเหลี่ยมครับแล้วก็บุกต่อฮะวันเสด็จจะเป็นทางด้านเซปเตอร์ต่อฮะก็คือสกิล3มี2ชาร์จครับสามารถปาดเอาทางด้านตัวของไซเลนใส่ศัตรูด้วย เอาล้านเปิดครับเช็คกันช็อตครับเอตตอนล็อกมาอีกทีครับบูชแบกข้อมาย้ำต่อชาฟชูเตอร์ปักลงไปด่านนี้ก็กัดฟันวาร์ปไปเลยครับแต่ก็ถอยออกได้หรอถอยได้ครับเกือบตายก็ไอยนี่เคิลนันจี้มาครับไอ้คิดข้อไปเซนตนั่นซิเนคิ้ครับรวบตึงมาครับอัดคิย้ำลงต่อฮะสตันเปิดมาติดสองวีเท่านั้นครับรีเลือดสู้ครับรีเลือดสู้เลือดเด้ง เลือดเด้งแบบเต็มระบบแต่ก็ไม่ไหวครับดามเมจมันล้นเกินเสียนันสนสนคิงไปอีกฟอรคอนตอนล็อกไปครับบุชแฟกข้อมาเซโเซล็แล้วชาวชูเตอร์ปกักย้ำลงต่อฮะฟานน่าเจะรอบเตอร์ถอยกันหรือเปล่าเอ้ เดินเข้าใส่ไจโรครับแล้วก็ไอคอนช็อตทีบลติกช็อตมาอีเทอร์แรมนั้นฝานั่นแทนเตอร์ตรงกลางก็บวกกันเหมือนกันแต่ใจลูคเตอร์รวบไปแล้วกลับมาที่ตรงกลางเคลวนั่เก็บอินวิสไปได้ครับแล้วก็ตรับย้ำลงต่อตัดอินวิสครับไม่เก็บคิดเรียบร้อยแล้วตีนั่นสเนคิงสเนคิงวาร์ไปได้เปล่าสัตนซาวิสดับฝันกันไปดับเบิลคิวนั่นดาร์ลโยฮะ เดร์เยโอเดร์เชียวตีไปนั้นเซเลลีกันไปเลยทีเดียวครับพลังแห่งการออลฮิลแล้วก็ซัมมอนครับประสานทำการตีทาวเวอร์ตรงกลางต่อฮะบีบเกมเร็วเลยครับ30นาทีจบเกมหรือไม่หรือก่อนมีเกินไหมครับวาร์ปลงแล้วรออยู่ฮะเกียวไนถอยไปไทนี่เกี่ยวครับแล้วเกียวฟอสผักเข้ามาในกลางโด่ง บี B B react กีบีรีแอคมาครับทานั้นฝังไทนี่มาลีนแต่เหมือนดาเมจจะไม่พอหรือเปล่าเขาสตันสวนมารวบใส่นั่นเอนชันเอนชันให้ฮิวก็ปืนย้ำลงต่อย้วรองเด้งแรงจัดเลยกับฮิวเนี่ย ดานตัวของบิวมัสเตอร์ก็ยังไม่มีพัลมส์สปิดแต่ว่าออร่านี่กดไปหมดแล้วคิมสันการแล้วก็ไปเลือดเด้งมาอีกทีนี่ก็บอกมีนั่นฝั่งเชนก็บอกกดฮิวให้ดานนียกับอาร์มเล็ตทองโก้ไปแล้วตีตีน,นั่นตัวของฝั่งไทนี่ก็ไปไม่หยุดว่าไม่มีซื้อเกิด ATF <ATM S 2> ก็มีราเวดอยู่ ATF <ATM S 1> ดึงราเวดไว้ดึงราเวดเหยียบเต็มข้อใส่นัน่นฝัน่งวอวร์ซิเบทกับวอร์ซิเบทกับดิสิเพลครับล็อกไปเกลฟอร์นพักเข้ามาในบ้านหมอนแต่ก็ไม่ไหวครับ ATF ตายไปอีกครับซื้อเกิดดไไ้ล่ตามบทต่อทีกหน้าตัวของฝั่งนีี่คครับิง แตจีไปแล้วเพราะว่าสู้ไม่ได้จริงๆครับดาเมจไม่พอที่จะปิดครับเจอไปของนั่นฝั่งเนี่ยบิวมาสเตอร์กับคริมสันการนำซ้ำยังเจอออฮิลจากนั่นฝั่งเชนี่ครับไม่ไหวครับผมมาตรับออนไฟล์เหลือเกินกราเดียเตอร์วิกตอรีเกมสุดท้ายครับของคู่กาเดียเตอร์ของนั่นฝั่งทีม for what <laughs> these days that's some i'm blanking on that one i'm gonna do the same, same thing just, there's no way you're playing house against ember and not putting that match up there it, it would just be you'd just be GGing yourself เข้ามาครับสปาร์ตลงต่อไซรัสเดลันโยครับเปิดก่อนได้เปรียบเปรียบหนักหรือเปล่าเหยียบเดลันโยครับแบบเต็มเวลาเต็มข้อเต็มแข้งเปิดบัตรครับเอ้าดาเมตตี้กับนสทซีคิงเฉยเลยฮะไฟมันร้อนไฟมันแรงก็ับบัตรแกเน็ตสตันเปิดไว้แล้วสวนนันโทฟูครับโดนโบกมาจะร่วงครับเข้ามาเล่นใกล้แบบนี้ก็เสี่ยงครับ อัพมาเป็นกระสุนชั้นแลบนะฟาเซตของนันโฮฟูฟาเซตอันติก็ะจายเหรอใช่เหรอเดี๋ยวขอเช็คดูอีกรอบนึงครับนี่ว่าเอาเลือดใช้อย่างเดียวเห็นอัพอันนั้นกันอันตีกระจายก็เท่อยู่ถาการไม่มีเาอันติเมตอันติเขาไม่น่าได้บ้าง มันมีมานาไปคำนวณนี่เฮ้ยเซเธอร์เบินมานามีแต่สายเบินแล้วก็เหยียบเต็มเวลาใส่ครับทางด้านฝั่งเซเลรีไม่รอดครับรวบมาตีครับทางด้านฝั่งคริส แล้วก็ยังไงคริสพยายามจะขยับเกอรี่ตีเข้ามาคริคอ,อ,อผมทางด้านฝั่งดาริโยจัดก,การคริตไปครับส่วนเอดก็จัดก,การสกิตเตอร์ต่อ,ตอขึ้นมาเป็น4ต่อ3ามากลาเดเนเตอร์เลนอื่นเอาฮะเอาเยอะหนักเต็มไปสกาแพ้อะไรครับมิดเลนโอ้เยอะแยะเลยครับ ลูเชอร์เจาะครับใส่หนักไปใส่สเนคิงสเนคิงครับเรียบร้อยดาร์โยจากกาสเนสตันมาหนึ่งวินาทีครับสเก็ตเตอร์ย้ำลงต่อดาโนของฝั่งสกิเตอร์ไม่รอดครับเกมลุยครับดาร์โยครับดับเบิ้ลคิวครับมาตรับของเขานี่คอนเน็กแบบไวแตกพ่ายเล่นระยะได้พวกลีหน้าพวกนั้นวิลเลนเจอร์ก็ยืนกับฮัสกาได้แกร์เปิร์เยี่ยมไปใส่ด้านฝั่งเซลลรี่เรียบร้อยไม่รอด ด่านนี้ไตีคีอัดเข้าต่อฮะด้านของฝั่งเอสจัดการสินคิงครับเรียบร้อยโปรแกรมมันจะตึงเกินไปครับจากซาอุไปนั่นฝั่งลีมาเปรูครับภูเกี้นบนออนสลักลงมาครับโอ้มาลีครับกระชากน้นโดฟูลงจากภูเขาอุตสาเนียนเนี่ยขึ้นมาจะวาร์ปกลับฮะเจอออนสลักชนกลับลงไปเลย เฮืออยิบสามทำไรฮือเจ็บทำไรฮือฮือเปลี่ยนโค้ดเฮือเปิดมาครับผมด้านตัวของฝั่งเซเลีเรียบร้อยครับเจอด้านมารีนจับตายแล้วอฮือฮือ กาดีเตอร์กับอรลคอนแข่งอยู่บนมาออล่าหฮือเปิดมามอต้าแบบนี้รวบสวยครับดาดูาดของฝั่งสเนค,คิงกัจะรวมเปล่าอัลมาครับอัอมเล็กทอ็อกเกอร์ไม่ได้เหยียบไฟครับเรียบร้อยไปกับสเนค,คิง เินครับถอยออกไ่ได so ้แล้วรวมมาต่อที weight, the the so ่มารีนคุกกี้ผิดเหลี่ยมนิดนึงแต่สเกปตเตอร์ดึงไว้แล้วก็ตีคีตแตกครับทางด้าน10ต่อหวครับรวมมาใส่สตันเปิดมา1วิโทฟูกับทางด้านฝั่งเคลแตกฮะออนสลักเปิดมามอต้าเปิดไปกับมาโคพลายแล้วใส่ต่อครับ ลืมแล้วว่ะเดี๋ยวหาว่ากลับคำชีเชียร์ไปแล้วกันนะไพรมอนสปีดเปิดครับด่าโด่ของฝั่งมารีนครับโดนผักกลับมาต่อออสลักออกไปครับด่าโด่ของเซเลเรียจัดการเสนคิงก็ไล่ต่อต่อให้มารีนมารีนไม่รอครับเอสมาฮะเข้ามาคอนเน็กสวยครับไพรมอนสปีดไลายเบรกกระแทกไปครับอาจจะนั่นฝั่งควินครับจับตายได้เหมือนกัน เอมเบอร์แบบเบบี้ครับเฮ้ยมาลินต้พ่ควิน่ะเอาถึงกับร้อนเลยนะตอนนี้พี่ควินบอกพควินนี่โตสั่นยิ่งๆนะกดยิยงกพยายามจะแรมนั้นนะไม่ได้ครับไปเจอแบบอินเนอร์ไฟติดเฟีย อ้ยออนสลักจับยกมาโดนไล่เบรกแล้วครับแล้วก็อินเนอร์ไฟต่อเรียบร้อยครับพควินโดนสองดอกเต็นท์แต่ข่าวมาอีลิลี่กับทางหน้าฝั่งเอสนอหลิวยี่นี่ไม่มีฟีดนะ ยิ่งงานสโนอะไรเนี่ยถ้าไม่มีเฟยยิ่งดูไม่ได้เซิร์ฟจีนนะลำบากอย่างมือนกันตอดมารีวเชเดอร์เจาะเหยียบมาต่อโทฟูบูชแบกเข้าไปแล้วก็ชาร์ฟชูเตอร์ปักลงไปสเวนโดนรุมฮะไหลมาก็อัดทั้งหน้าตัวของปางนี่เคยต่อเรียบร้อยคู่สกิเตอร์แล้วกเคิตไม่กล้าคิีครวกับพีเอสด้ ทนจนได้มีของจับแต่โดนดักสิแบบนี้ไฟตเต็มเวลาสับไปก่อนตายไฟมันร้อนไฟมันแรงไม่รอดเดียวควินพยายามจะใช้ไอเฟมะ หนีไม่พ้นโดดลบทางด้านโอของฝั่งบูชแวกไปได้บอลโทฟูแต่โดนย้ำต่อฮะด้านโอของเคลไนรวบมาใส่เดินมาลีก็ติดสวีดนเซนทอร์สตันย้ำลงต่อครับเชนครับคอมทนคลิปได้ดีกับมาลีล่วงและมอต้ายิงฟรีสปอร์ครับโทฟูวางเดียจัดวางใส่สกิเตอร์สกิเตอร์ไม่รอดครับโอโหจังหวะดีรับกาเดเตอร์บทใส่เอทีเอฟเอทีเอฟวาร์ปกลับไปได้ครับว้าวเสียเอมเบอร์ไปรับกาเดเตอร์แต่ว่า ฟอคอนนี่เสียสเวทแล้วก็ทางด้านโดของไพ่เม้์บีชฮะแพ้ไม่โดนบทเรียนนะยังไม่โดนตอกต้องลงสายล่างก่อนต้องตกสายล่างแล้วก็แพ้อีกโดนตอกฮนะเดินผ่านคนระับบูชแบกชาว์จสเตเตอร์ดีตัวไปเอตัดวดมาครับล็อกไปก่อนคนะรับโทปูคุกกี้ครับเลียลตี้ลิฟด,ดูดมาสแกตเตอร์ลงต่อ,อกคีนงฮะ ฝั่งทางด้านโอคอนเดโยจัดการคลิปไปเรียบร้อยครับออสลักเข้ามารบลวไปครับตีครับใส่ลงต่อมอต้าหยอดครับเต็มเต็มดันโยครับตีดูดเลือดหรือเปล่าดาเมตพอครับแทงทีมเข้าไปใส่นัดันโยครับยังไหวครับคุกกี้ช่วยแล้วโยกลมาเจอคนไฟบินเผาแต่ว่าทางั้นควินก็ไฟบินกว่าครับสับไปนี้สกิเตอร์ครับบาลินลวบไปต่อครับตามต่อด้วยทางด้านฝั่งเนีคิง แล้วตอนนี้แรมแ้นผ่านหน้าไปเซเลนเปิดมาตีครับเฮดิคอที่เปิ้ลคิวนั่นฝั่งควินเลยฮะ1 0 k คการเงินของนั่นฝั่งกลาเดียเตอร์ครับเอาแล้วครับเจ้าบ้านฟอลคอนจะล่วงสายล่างหรือเปล่าบอกเลยว่าทีมนี่ถึกๆนะกดแอคทีฟมาทีเข้ามาครับสแกตเตอร์ลงต่อเลี้ยวที่เล็บดูดมาโบกเอเทียบหายครับเขาอยู่กัน3ามแล้วมีบอดคัมม่อยู่ด้วยเดี๋ยวรีบดูดมาครับสตันสวิ แล้วก็ไอ้พาดมาล็อกไว้ไม่ไหวก็วโทฟูเกี่ยวด้วยสแคตเตรอร์เต็มๆไม่ร่อนะจะลืมมีมาสเตอร์การ์ดไปลูดเท่านั้น LG อัลตราและอย่าลืมเครือข่ายที่ดีที่สุดคือ STC BKB เข้าตัวไปที่เคอไหนเวลาดีจัดๆ BKB <K> รีแอคทันนะครับรวบมาลีนตัวแตกเลยว่าฮะสตันสาวีกับลาดไดโนเสาร์ซะหน่อย ไดโนเสาร์ตัวแตกครับไม่มีซื้อเกิดครับและโลชานยังอยู่ทางด้านสกีเตอร์ประกาศฟันตีโลชานจะขโมยเอจิตแต่ไม่ได้ครับคนละรุ่นเลยครับมวยนี้ดาเมจหน่วยก้านหนักจัดกว่าครับผมแล้วก็อินเนอร์ไฟสบัดไปครับผมเอสยืนทนเลยครับเพราะว่ามีทั้งด้านฝั่งนี่ฮะตัวของไปแล้วก็ครีมสันการแับฟอลคอนครับได้ไปต่อในสายบนนะส่งครับผมแก้แค้นครับทางด้านเออไม่ใช่สิการดีเตอร์ไปต่อในสายบนครับฟอลคอนล่วงสายล่างผมพูดผิดสอรี่ พี่พควินพี่ควินขอเสียงหน่อยโอ้มีพี่รัตโยมายืนนะพี่ควินไม่ขอเสียงเลยโอ้ไม่ขอเสียงเจ้าบ้าเลยครับโด้พี่ควิน ไม่คุย,ไม,คยไม่ขอเสียงเกมเร็วเลยฮะเร็วจัดใช้มครับแต่ก็ยังไม่ได้ตกรอบะลงสายล่างเชนครับแล้วก็ยังไม่ได้โดนบทขีครับยังไม่โดนบทสดนี่